ดูกรณี สี่ หุ้นโรงพยาบาลนะครับที่ก็เตรียมจะมีการ เสนอตัว
ครับ
นะ ให้เป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการคัดเลือก จากทางการของรัฐบาลคูเวต
ครับ
นะครับที่เขาจะมีการให้โรงพยาบาลเอกชน ในประเทศไทย สาม แห่ง
อือฮึ
ได้ลงทะเบียนนะฮะในการที่จะเป็นศูนย์ รักษาหรือว่าศูนย์ให้บริการทางการแพทย์กับประชาชนชาวคูเวต ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาลคูเวตนะครับที่จะมีการอุดหนุนประชาชนของตัวเอง นะให้ไปรับการบริการทางการแพทย์ในต่างแดนได้
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็น destination หลัก
อือฮึ
นะครับที่ชาวคูเวตตลอดจน ชาติอื่นๆในตะวันออกกลางนะครับเลือกที่จะมารับบริการในบ้านเรานะของเรานี่เป็น destination หลักเลย
อืม
ทีนี้ ตามเงื่อนไขของรัฐบาลคูเวตเนี่ยเขาจะ เลือกเอกชนแค่สามแห่งเท่านั้น
อ่าอ่าใช่
จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจก็พบว่าขณะนี้เนี่ยมี สถานพยาบาลขนาดใหญ่
อือฮึ
จำนวนสี่แห่ง
อือฮึ
ที่จะเข้าไปช่วงชิงโควต้าตรงนี้
ครับ อ่า
นะสี่แห่งที่ว่านี้ประกอบด้วย
ครับหนึ่งก็คือตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพในนามของกรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่า BDMS สองก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือว่า BH สามก็คือบางกอกเชนฮอสพิทอลหรือว่า BCH แล้วก็สี่โรงพยาบาลพระรามเก้าหรือว่า PR9 อันนี้เป็นสี่โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะที่รองรับต่างชาติอยู่แล้วนะสัดส่วนในแง่ของต่างชาติเข้ามาแล้วก็ศักยภาพในแง่ของการรองรับทั้งบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพร้อมสำหรับสี่เจ้านี้นะครับ
สำหรับบำรุงราษฎร์เนี่ย
ฮะ
ด้วย ทุนเดิมที่มีอยู่นะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติโดยเฉพาะ
อือหือ อือหือ
ชาวตะวันออกกลางนั้นเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งในแง่ของคุณภาพนะฮะในการให้บริการทางการแพทย์ คุณภาพของบุคลากร
ครับ
ระบบในการให้บริการตลอดจน
ครับ
พื้นที่หรือว่าทำเลที่ตั้ง
อ่า
นะฮะก็มีจุดแข็งฉะนั้นผมว่าบำรุงราษฎร์เนี่ย
ครับ อือหือ
อันนี้ว่ากันตามหน้าเสือนะ
อ่าฮะ
น่าจะมาวินไม่ยาก
อ่ามาวินไม่ยาก
น่าจะมาวินได้ไม่ยาก
ครับ
เออถัดมาเนี่ย
อือหือ
ถ้าเอาชื่อชั้น
อือหือ
เอาชื่อชั้นนะ
อ่าชื่อฉัน
ก็ต้องบอกว่า BDMS คงจะ
อือหือ
ตามมาเป็นเบอร์สอง
อ่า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 ครับ
นะฮะทีนี้ BDMS เนี่ยก็ต้องไปดูว่าเขาจะส่งเครือไหนเข้าประกวด
อ๋อเออเออเออใช่เพราะว่าเขามีหลายโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะ
ถ้าจะเอา
เออ
เอ่อ สถาบันการแพทย์ขนาดใหญ่
อือฮึ
ที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องของบุคลากร และก็เทคโนโลยีทางการแพทย์
อือฮึ
ตลอดจนความครบวงจรในแง่ของการให้บริการการรักษา
อือฮึ
ก็คงจะต้องเป็นตัวโรงพยาบาลกรุงเทพ
อ่าอ่าอ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่ทีนี้อื่นๆเนี่ย
โอ้โห
ภายใต้ BDMS
อืม
เขายังมีสมิติเวช
อ่ามีสมิติเวชมีพญาไท
อ่ะแต่พญาไทเนี่ยผมว่าจะเน้นไปทางแมส
อ่า อ่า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 ลงมาแมส
ฉะนั้นการให้บริการกับต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันก็พอมีนะ
อือฮึอือฮึ
แต่จะไปให้บริการกับต่างชาติในแบบที่เขาอยากจะได้รับบริการเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าอาจจะลำบากสักหน่อย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าสมิติเวชเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือไม่ได้ใหญ่เหมือนกรุงเทพ
อ่าฮะ
แต่ก็มีบุคลากร
อืม
นะฮะที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน
ครับ
แต่จะออกไปในแนวแบบ
ครับ
boutique hospital ซะหน่อย
อ่าบูติกบูติกอ่า
นะสำหรับสมิติเวชนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเทียบไซส์กับตัวของกรุงเทพฉะนั้นก็เอาละถือเป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจ
ครับ อือหือ
ถัดมา
อือหือ
อันนี้บุคลากร
อือหือ
ไม่แพ้ใคร
อ่า
นะ แต่ในแง่ของชื่อชั้นเนี่ย เนื่องจากว่าอาจจะมาทีหลัง
อืมครับ
อ่า นะฮะก็เลยต้องยกให้พี่บำรุงราษฎร์เขาเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า
และพี่กรุงเทพเขาเป็นเบอร์สองไป
อ่าฮะ
นะแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้
อือหือ
ความครบวงจรนะฮะศูนย์รักษาเฉพาะทาง แล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลพระรามเก้านี่ก็ต้องถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ชั้นนำ
อืม
ของประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกว่า ทั้งโรงพยาบาลนั่นแหละแต่ด้วยอาจจะมาทีหลังเขา
อือหือ อ่า
ใช่ไหมแต่แน่นอนฮะด้วย
ครับ
สถานที่ก็ดี
อือหือ
นะฮะระบบในการให้บริการก็ดี ผมว่าพระรามเก้าวันนี้สะดวกสบายมาก
อืมอืมใช่ครับ
นะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่
อือหือ
น่าจับตามอง
อ่า
นะสำหรับโควต้าคูเวตตรงนี้
ครับ
มาดูกรณีของ Bangkok Chain Hospital
อือหือ
หรือ BCH
ครับ
หลายคนเนี่ยพอพูดถึง BCH ก็จะไปนึกถึงเกษมราษฎร์
อ่าใช่ใช่
อ่าซึ่งเกษมราษฎร์อันนั้นก็
ครับ
จะเน้นไปในส่วนของการให้บริการแบบ local
อืมอืมอืมใช่
คือคนในพื้นที่
อ่าคนในพื้นที่และก็ประกันสังคม
อย่างไรก็ตาม ในตัว BCH เขามีอีกหนึ่งแบรนด์
อ่าฮะ
ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาก็ขุนขึ้นมา
อืม
ขุนขึ้นมาเพื่อ
ครับ
จะมารับการใช้บริการของต่างชาตินั่นคือ World Medical
อ่าใช่นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อ่าขุดขึ้นมาอย่างที่บอกฮะในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเขาก็มีลูกค้าที่เป็นต่างชาติอยู่แล้วนะแต่ลักษณะก็จะเป็นลักษณะของในโซนที่เป็นเอเชียซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ในสัดส่วนที่ใช้บริการของ World Medical นะฮะตรงนี้นะครับ
ฉะนั้นก็ ถ้าไล่เรียงกันนะ
อือหือ
ผมว่าน่าดูคือบำรุงราษฎร์
อ่า
กรุงเทพ
ครับ
พระรามเก้าและ World Medical
อ่า อ่านะครับ
ส่วนท้ายสุดแล้วใครจะมาวินจะได้รับโควต้าตรงนี้เดี๋ยวว่ากัน
ครับ
นะแต่ World Medical ผมว่ามันอาจจะมี
อือฮึ
จุดด้อยอยู่จุดหนึ่ง
อือฮึ
นะ
ครับ
นั่นก็คือ location
อ๋อ location
คือแจ้งวัฒนะเนี่ย
โอ้โฮ
เป็น location ที่ดี
อะฮะ
แต่มันอาจจะเหมาะสำหรับการเป็น location สำหรับที่อยู่อาศัย
อ๋อๆๆๆๆ
นะฮะมากกว่าที่ที่จะมี
ครับ อือฮึ
ชาวต่างชาติเนี่ยพลุกพล่าน
ครับอือฮึ
นะฮะมันก็ดูแลดูจะไกลปืนเที่ยงไปสักนิดหนึ่ง
อืมอืมๆๆใช่ๆๆโอ้
อ่าฉะนั้นเวลาในส่วนของเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โฮ
ว่าในรายละเอียดเนี่ยเขามีการกำหนดเรื่องของ location ตรงนี้
อือฮึ
เอ่อเอาไว้อย่างไรแต่ก็หลักๆเนี่ยก็คงจะเน้นนะฮะไปที่เรื่องของชื่อเสียงคือ reputation
ครับ อา ครับ
ทางด้านการบริการ ของบุคลากร
อือฮึ
นะฮะเอ่อเน้นเรื่องประสบการณ์
ครับ
ของบุคลากร
อืม
ตลอดจนคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ของการรักษา คือ success rate ตรงนี้
อือๆๆอาใช่ครับ
นะฮะก็นี่จะเป็นหลักๆนะ
อือฮึ
ที่ทางรัฐบาลคูเวตเขาจะใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือก ทีนี้ถ้าไปดูปัจจุบัน
อือฮึ
อย่างบำรุงราษฎร์เนี่ย เขามีฐาน ผู้ป่วยโควิดเออไม่ใช่โควิดคูเวต
อะฮะคูเวตนะครับ
คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของผู้ป่วยชาวต่างชาติ
อือฮึ
ที่คิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดที่ให้บริการในปัจจุบัน
อา
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ดูสัญญาณของผู้ป่วยคูเวตเนี่ยเริ่มทยอย กลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
นะฮะโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็น่าจะมีการเติบโตนะฮะ ในไตรมาสถัดๆไปด้วย
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ ทางบำรุงราษฎร์นะฮะที่จะเข้าไปช่วงชิงโควต้าตรงนี้มา
ครับ
ส่วนกรณีของพระรามเก้า
อือฮึ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจเช่นกันว่าหากได้รับการคัดเลือกตรงนี้ก็จะเป็นผลดีอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตาม
ครับ
หากไม่ได้รับการคัดเลือกนะผลกระทบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจำกัด
ครับ
เนื่องจากฐานผู้ป่วยโดยรวมนะฮะที่เป็นชาวอาหรับอันนี้ก็รวมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นคูเวตเป็น ยู เอ อี
ครับ
นะเป็นบาห์เรนเป็นคาตาร์ก็รวมๆกันเนี่ยสาม เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ของชาวต่างชาติทั้งหมด นะซึ่งต่างชาติทั้งหมดปัจจุบันก็คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของผู้ป่วยรวม
อาๆใช่นะครับไอ้ตรงนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันมี room ให้เติบโตไงคุณวะฮะเพราะว่าสัดส่วนก็ถือว่าชาวอาหรับประมาณแค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ room เติบโตได้อีกเยอะในแง่ของสัดส่วนของในกลุ่มที่เป็นอาหรับหรือ ถ้าได้รับเลือกจากคูเวตนะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
อืม ส่วนคุณหมอเฉลิมหาญพานิชนะครับ
ครับ
ประธานกรรมการบริหารของกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ภายใต้ Bangkok Chain Hospital ก็ได้ระบุนะครับ เป็นการกล่าวแสดงความมั่นใจว่าคุณภาพการรักษาทางการแพทย์ของ BCH เนี่ย ก็ถือว่าเป็น ท็อปของโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับการ คัดเลือกจากทางรัฐบาลคูเวตที่จะส่งผู้ป่วยเข้ามารักษา
อือฮึ
ก็คาดว่าผลเนี่ยจะถูกประกาศออกมาในเร็วๆนี้นะ
อืมครับ
ซึ่ง World Medical ของเขาเนี่ยมีบริการโรคแบบเฉพาะเจาะจงโดยเฉพาะเบาหวาน
อืม
ซึ่งเบาหวานเนี่ย
ครับ
เป็นโรคฮิตเลยนะ
อืม
ของชาวอาหรับ
อ๋อ
อ่าเพราะด้วยโภชนาการของเขา
ครับ อาๆใช่
คือน้ำตาลมันเยอะมาก
อืมๆใช่ครับ
นะฮะ งั้นก็นี่ถือว่าเป็นโรคฮิตเป็นโรคที่ชาวอาหรับเนี่ยเป็นกันเยอะมากงั้น Bangkok Chain Hospital
อืม ครับ
มีความแข็งแรงนะฮะในเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์แบบเฉพาะทางโดยเฉพาะโรคเบาหวาน
อืม
นะตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นจุดแข็งทำให้เกิดข้อได้เปรียบ
อะฮะ
นะ
ครับ
ผลเนี่ยไม่มีใครระบุได้นะจะแจ้งเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการแต่ทั้งหมดก็ระบุว่าเร็วๆนี้
<chuckles> อา ใช่ อืม
นะน่าจะได้
ครับ
รับรู้รับทราบข่าวดีกัน
ครับ